กว้างๆหนูต้องมากว้างๆ พีทต้องมากว้างๆหรอก อย่าพวดอย่าพวด
กันดูตัวหลังกัน
ได้แล้ว
ดู
ข้าง เด็กมันกลัวป่าเราเข้าใจว่ามันกลัว ก็ปล่อยมันเถอะให้มันเล่นของมันได้แหละไปขยับไปลูก
มาดูพวก
เข้าคนหนึ่งสอนคนหนึ่งเราดูตัววิ่ง ได้แล้วเบ้ สาม เยี่ยมมาก ริมเส้นนี่ไงริมเส้นนี่ไง ซิเซอร์ พีท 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 กาฟิวมันเตะเลยลูก ยกมือดิมันไม่เห็น ยกมือหน่อย การโลกการโลกการโลกการ เอาพามาพามาพามายังไม่มีใครพามา พามาสีเขียวอ่ะพี่พีทอ่ะพี่พีทอ่ะให้เด้ให้พี่พีทพีทการเล่น ม้วนม้วนจบไม่ได้ หาจังหวะจบให้ได้ เอ้ย พอ พอ เฮ้ยดูเขาเล่นเด้คุณเดินหันหลังอย่างเดียวเลย เยี่ยม
ไปกัน
หนักดึงไว้ก่อน เอ๊บ ของคุณสีอะไร ไปพี่มา
ลงไปหลังแล้ว
ที่กันก่อน